โยโธโมหังสมะสมุทโตสุวะทะโตเยนะปะกะวะตัตถมรสุปติปัลโลยะสะปะกะวะโตสัลลังกะสังโฆนะมายังปะคะวันตังสะตัมมังสะสังตัง

ปะตาปะนาการาปุเตปปิฆันหาตุอัมหกังคีคารตังอิตายาสุขายาอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะคุทธังภะคะวันตังอภิวาเตมิ

न າໂມຕະຊາະະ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  O iti sato apu kato iti piso pakawa arahang sama sabuto Vicca jarana sampanno sukhato loka vitu Anuntaro purisa dhamma sarati sattha Deva พุทธะพระภาวะติพุทธวาระหันตวรตาทิ่กุณาปิยุตโตสุตตาปิยานักรุณาอิสมากตะโตโอเตสิโยสุชนะตังกามรังวสุโร วันธารมะธรรมรนังสิระสาจิเนตังอุตโตโยสัพพปานินังสรรังเกมมุตตะมังปะตมานุสติตานังวันตามิตังสิเรนะหังปุถะจาระมิาโสวา พุทธเมสามิิสโรพุทธทุกขาสกคาตาจามิจตาตาจามิตจสเมวุตาสังห์นิยเทนิสาริรันชิวิตันจิตังวันทันโตหังจริตสาเนวุตาเจวสุโพุิตัง นันติเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะวันเทยังสัตตุสาสเนพุทธังเมวันธมาเนนะยังคุณยังปสุตังอิทา สัพเตติยันตรายาเนมหิสุงตัสสะเตจสากายนาวาจายวเจตสาวาพุทเทกกมังกตังมยายังพุทโธปฏิคานาตัวเจนตังกะรันตะเรสังวะริตังวะพุทเธสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม

धर्मो कुलोकपतन तथिधार्ये वन्धामहं गमरतां वरथामवेतां धर्मो यो सा पपानिनां शरणं ते मम तमां दोतियार् सतीथां वन्धामितां धाम् समिधा वा धाम्मो मे, मे सा मि किसरो धाम्मो दोखा सखा ताचा विधासमे धाम्मासाहं Tham mát se va su tham nantime Nantime-sa-ra-na-ngan-nyam Tham-mo-me-sa-ra-na-ng-va-rang na yang sa tu mang ne van ne na nyam pun nyam pa จัตเตติอันตราญาณมไม้สุมตักสเตจัสะ์การจิวจายวจิตทำเมฆุกามังประตังไมยายังทำโมปฏิคานาตัวเชิญตังการันตเลสังวริตุนวะธทมเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ

योतापितोऽर्यापुकरसङ्घसेथो श्रीरातितामपवराशयकायचितो वन्दामहं गमर्यानखनं सुसुतां सङ्खो यो शा भपादिनां शरणे ममुतमाम् ta ti ya nu sa ti ta nang wan ta ni si re na hang sang kha sa ha sa mi tha so wa sang ko me sa mi ti sa ro sang kho tu kha sa kha ta ta ni tha ta ta ni ta sa me sang kha sa hang ni ya te me สาริรันชีวิตันติตังวันทันโตหังดาริสาเนสัมขสุปฏิปันนตังนันติเมสรรังอัญยังสังโฆเงสรรังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะวันเทยังสัตตุสาสเน sang thang ni văn tha ma ni na yang kun yang pa xuất tang i tha sạp thế ti an ta ra ya ma hi sung ta sa te cha sa ka ye na va cha ya va chê ta sa wa sang khe gu mang pa ka tang ya yang sang kho pa ti khan na tu a chê an tang ka ran sang wa ri tung wa sang khe

¡Gracias! สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอภัยยาปัจจาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเดียดเดียน,นซึ่งกันและกันเลยสัปเพสัตตาสตัตตังหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิน้นอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสัปเพสัตตา ท่าทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทูเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิน้นสุขีอัตานังปริหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้น่ากทุกภัยทั้งสิน้นเกิดท่านทั้ทงหลายที่ท่านได้ทูกอให้ท่านมีความสุขท่านทั้ทงหลายที่ท่านได้สู ขอให้สุขเย็นยเพสัตาสัตธรรไรที่เกิดเป็นชาราพูชาที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสธาชาที่เกิดเป็นโอปติกาจงมารับผู้สนผลบุญ ในตันตัวทุกตัวสัตว์เดินจาราธรรมโมเหจารังอนัตติโตเรามีความแก่จาราเป็นธรรม,มาดาเราไม่ล่วงผลความแก่ชาราไปได้พยาติธรรมโมนีพายมมพาริงอนัตติโตเรามีความไข้เจ็บเป็นธรรม,มาดา เราไม่ร่วมผลความไข้เจ็บไปได้มรณาธรรมงดมีมรณาอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาเราไม่ร่วมผลความตายไปได้สัพเทหิเนปิเยหิมานาเปหินานาภาโวุินาภาโวคงมีแก่เราความเป็นต่างๆ และความร่าเร้าจากสัตว์และสังขารและความระาร้าจากของที่น่ารักน่าชอบใจของเราทั้งร้ายกับมาสกงีเรามีกรรมเป็นกรรมของตัวกรรมมาตายาตเรามีกรรมเป็นผู้นำมามอาบให้กรรมโยนีเรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิด กรรม,มพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุและพวกพ้องกรรม,มปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นเครื่องยุยงเป็นเครื่องระลรือยังกรรม,มังกฤตสามีกัลยาณังวาปาปักกังวาเราจะทำกรรมอันใดใดไว้จะเป็นกรรมงามกรรมดีที่เป็นผู้ซหรือจะเป็นกรรมชั่ว กรรมรามกที่เป OH <mission Christmas> <FR> <Oliver> ็นบาปตะสัทายาตูพวิสสามีเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนานเยมมนาบุญญกรรมเมนาอุปัชยากุณตาราจาริยุปการะจามาตติตาจยตะกาติยะ सूर्य योजंती महाराजा गुणवंता ना बीता ब्रह्मा महाराज चतुर्ोगा चवता यमोमिता मनु सा वे गा पीता सपे सता सुखी कुंजानी भका सुख देवी काी पापेता होमा का บุญญากรรมเมนาอินาอุติเสนาจักิกปังสุราเทเจวะตันุปะทานาเจตนาสันตาเนินาธรรมายาวนิปานโตมังยาสันตุสัพพายวะจัตโตภาเวภาเวอุจุตตังสติปัญญาสันเดโกบริยานีนามาราระพันตุโน กัตุนจาบริเยสุเมพุทธติบ่าวโรนาโตตัมโมนาโตวารุตตโมปเทกาพุทโธจังโหนาโตตโรมะมังเตสุตมานุภาเวนะมารุกาสังราภันตุมา भन्ते चेद सपथा ते सुपदिता लिकथा तु महाबोधिं बुदरूपं सपरं तथा สายเนอาสเนธาเนธรมเนจับิสัพพาะุกัสวันธามิพันเตสัพพังอปาราธะขามะตเมพันเตมะยาตังปุญญังสามิลาอะลุโมทิตับัง विना तपं कुञ्जं मह्यं तपं सातु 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 अनुमोथामि อนุโมทนาบุญครับกับการสมนตทวารเจ็นครับประจำวันพุธที่30มระาคม28ครับขอบอกได้เลยว่าสวดมนต์ปัญญาทาวิปนาปัญญากินครับโมทนาบุญครับขอทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งเพื่ออายุวรนะสุขภาวะปฏิภาณเพื่อสมบัติครับสาธุครับสาธุครับรวมด้วยช่วยกันครับขอให้สุขควาเจริญครับสาธุครับขอบพระคุณครับ